สวัสดีครับทุกท่าน ไทอุดรมาแล้วเด้อ นี่ป๊าด มื้อนี้แหม แดดคักอีหลีมื้อนี้ มื้อวานฝนตก มื้อนี้แดดเปรี้ยงเลยมื้อนี้ ย้านอยู่ คืนนี้ แดดแบบนี้เป็นคือยังแดดฝน ย้านอยู่มื้อนี้ พุ้นน่ะเบิ่งฟ้าเด้อ ลมก็บ่มี ย้านฝนใหญ่มาเด้อมื้อแลงเนี่ย นี่ ตอนนี้ทีมช่างพ่อเพิ่นกำลังตั้งเสาแล้วเด้อ เสาขึ้นแล้วนี่ หนึ่งคู่ มีทั้งระดับน้ำ มีทั้งลูกดิ่ง จับระดับวางตำแหน่งเป๊ะ แดดคักมื้อนี้ นี่ จะขึ้นเสาอีกหนึ่งต้นแล้วเด้อ ต้นกลางก็ระดับน้ำต้องเป๊ะ แม่น พ่อเพิ่นกำลังวางระดับน้ำอยู่เด้อ จับระดับน้ำอยู่ ส่วนฝั่งนู้น พี่ปุ้ยก็จับระดับน้ำแล้วก็ไล่สาย ทีมช่างอีกท่านหนึ่งพี่นึงก็แต้มโคนเสา ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็พี่ทูลก็ปรับระดับดิน เห็นมัน ใส่บุ้งกี๋ปรับระดับแล้วเท เอาไปเทตรงที่มันเป็นหลุม เป็นแอ่ง เป็นแอ่ง ส่วนนี้ก็เป็นอิฐเด้อ ที่พ่อเพิ่นสั่งมา แล้วก็นี่ ก็จะเป็นเหล็กเส้นสำหรับใช้ในโรงครัวเรา ตรงนี้ก็เสาอีกหนึ่งต้น อันนี้ก็จะเป็นเหล็ก ม้วนเหล็กเอาไว้รองเวลาเราเทพื้นเด้อ นี่ ต่างคนต่างไม่คุยกัน เพราะว่าแดดมันร้อน แม่นบ่พี่เป้ย พี่ต้น
ไม่ได้
คุยบ่ได้แดดฮ้อน แดดคักอีหลีมื้อเนี่ย เปรี้ยงๆเลย พุ่นน่ะ ป๊าด แดด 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 บ่มีลมเลยมื้อเนี่ย
เจ๊ว่า คุณเมืองลาว ผมมีจัดงาน แต่แกยังบ่พาไป
อยากไปบ่ มีคน <laughs> เอฟซีมันติดต่อเด้ ไปฝั่งลาวนะ
จานไปว่าจาน
ไปบ่พี่เป้ย
ไปเมืองลาววะ
เจ้าปรับนี่นำให้มันดีๆ โอ้ย ปรับหมวยดีใจมันดี เรื่องเลยแม่เนาะ
นี่เห็นไหม
เรื่องเนี่ย เออ
มันเป็นหลุม ได้สับไหมอีกแล้ว มันเป็นหลุมเด้อ
หลุมเด้อ
มันเป็นหลุม มันเป็นหลุม ฝั่งนี้ก็ยึดตั้งเสาไว้แล้ว เห็นไหม เอาผมยึดไว้ก่อน ให้เสามันแน่นก่อน ส่วนทางนี้ก็ปรับระดับพื้นให้มันได้ระดับกัน เพราะว่าเพิ่นวัดระดับเรียบร้อยแล้ว เกลี่ยดินให้มันได้ระดับกัน แล้วค่อยจะขึ้นเสาแล้วก็เทพื้น โอเค ขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วเด้อ บ๊ายบาย